โดนหนึ่งดอก อ้าว เฮ้ย ทะลุกำแพงได้ เฮ้ย ทะลุกำแพง วันนี้เสนอในตอน โคตรโหดกระโดดยิง กระสุนปริศนาส่องทะลุกำแพง ทีมท่ากระลำดอไม่ได้ให้เสียงภาษาไทย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับเฮียเล่นเกม วันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะฮะ เกม FPS ชื่อดัง ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้
ตอนนี้เล่นอยู่ในโหมดโซโล่นะครับ แบบ Battle Royale วันนี้มาคนเดียวก็เลยโซโล่ดีกว่า ลาซาร่าตู้หูไม่มาครับ โดดไปลงเมืองอะไรจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวฟาร์มของแป๊บนึงครับ ฟาร์มเสร็จก็วิ่งต่อครับ เอ้า โดนยิงครับ ชื่อๆอย่างนี้น่าจะเป็นบอทครับ แหมมาให้เราเก็บของซะงั้น scout เต็มครับ มีเสียงเข้ามายิง scout ก่อนครับ อ้าวหยุดดีๆก็มาหยุดอยู่หน้าบ้านครับ โดนสิครับ แหมวิ่งมาหยุดอยู่อย่างนี้ ขาตายฮะอย่างนี้เรียกขาตายครับ เราไม่รอวงครับ เราไปก่อนครับ ขึ้นฮอไปครับ ไม่เดินครับ เมื่อย เดี๋ยวบินผาดโผนลอดช่องเขานิดนึงครับ โชว์นิดนึง โชว์การขับขี่ จอดนิ่มๆครับ จอดนิ่มๆอ้าวลงโหจอดนิ่มมากครับ ลงหลังคาเลย ไปอัพชิปแป๊บนึงครับ วันนี้มีชิปครับ ชิปไม่หายครับ อัพเสร็จก็รีบไปครับ อย่าอยู่รอครับ เดี๋ยวแขกมาครับพูดยังไม่ทันขาดคำมาแล้วหนึ่งครับ โอ้มียิงทักทายด้วย เอาจะรีบไปไหนรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอบินออกมาปุ๊บ เจอ airdrop เลย ลองเสี่ยงเข้าไปดูครับ ปกติผมจะไม่ให้เก็บ airdrop นะครับ กลัวมากเลยเพราะว่า airdrop นี่ตัวเรียกแขกเลยทีเดียว ทีนเยอะนะครับ แต่ว่ามองซ้ายมองขวาไม่มีใคร เก็บก่อนอ่ะมีปืนทองด้วย แต่เราไม่เอาปืนทองครับ snipe เรากากมากครับ เรายิงไม่แม่นเลยอ่ะเก็บเสร็จรีบไปดีกว่า เดี๋ยวแขกมาครับ ไม่ชอบแขกครับ แขกเยอะชอบเกมนี้มากครับ มีฮอให้ขับด้วย ถ้าเธอไม่อยู่กับเรานะครับ เธอก็จะไปหาเขาเจอเขาแล้วครับปึ๊บ ลงนิ่มๆหน่อย ลงนิ่มๆหน่อย เออ ลงนิ่ม รอบนี้ลงนิ่มครับ เดี๋ยวซุ่มอยู่แถวนี้แหละ ซุ่มอยู่แถวนี้แหละ เงียบเชียวไม่มีคนเลยครับ ส่องข้างนอก โอ้โห ข้างล่างนี่ยิงกระตุมตามมากครับ อ่ามีเสียงเข้ามาครับ ยิงสเกลหน่อย อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ โอ้ยโดนไปเต็มๆครับ เจอปืนแลมโบ้เข้าไปฮอมาฮอมาโอ้ข้างล่างนี่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวมากเลยครับ หลายตี้เลย วิ่งหลบฮอแป๊บ ไปลงที่เมือง ข้างล่างก็ยังยิงกันสนั่นหวั่นไหวเหมือนเดิมครับ เอายิงสเกลเจออยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับ
Chip terminal is almost ready.
เขาจะเห็นเราไหม ฟังเสียงก่อน เงียบกันนะ ฟังเสียงแป๊บ อ้าวมีเสียงวิ่งเข้ามาใกล้ๆครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ อยู่ทางซ้าย อยู่ทางซ้าย แต่ผมไม่เห็นรอยเท้านะ
The safe zone is collapsing.
เอา โดนระเบิด เอาเครื่องระเบิดมาโดนตัวเราซะงั้น เป็นลูกแบงนะฮะ ผมนี่วิบวับวิบวับเลยทีเดียว โอ้แต่โชคดีมากครับที่เครื่องระเบิดมาโดนเราก่อนนะครับ เป็นการเตือน ทำให้เรารู้ตัว นี่เราก็เลยอ้อมมาฝั่งนี้ได้ทันนะครับ นี่เรามาเจอตรงนี้ครับ ลูกเมื่อกี้ถ้าเป็น stick bomb นะฮะก็คงเรียบร้อยไปแล้วครับ เดสมองเพ่งไปแล้วนะฮะ โชคดีเป็นระเบิดแสงเป็นแบงนะฮะ มาเข้ามาอีกหนึ่งครับ เข้ามาอีกหนึ่ง เสียงวนไปซ้ายอีกแล้วครับ หันกลับมาที่เดิมครับ ที่เดิมเอกมัยเอาโดนไปครับ เต็มเต็มครับ ไปดีกว่าครับ วงมาครับ ย้ายจุด เปลี่ยนจากเขาคนนั้นมาเป็นเขาคนนี้ครับ ย้ายไปเรื่อยๆ อยู่ที่สูงได้เปรียบครับ ตามหลักยุทธศาสตร์เลยทีเดียว โอ้โห ข้างล่างนี้ต้อนรับกันสนั่นหวั่นไหวมากๆ
Chip terminal is almost ready.
แต่ขออยู่ข้างบน นี้ก่อน ยิงสเกลอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง จะมีขึ้นมาไหม โอ้โห ข้างล่างนี้ ดูเดือดครับ ดูเดือดมากๆ ได้ยินเสียงใครบินมา ยิงสเกลอยู่ด้านหลังเราครับหนึ่ง เอามีคนปล่อยซอมบี้ โอ้โห อยู่ติดตัวเลย เอาหนีก่อนครับ ขึ้นฮอไปก่อนแล้ว นะฮะ ไม่สู้ ไม่เสียเวลากับซอมบี้ครับ ไปอีกเขาเลยครับ ไปหาเขาคนโน้นต่อ โอ้โห เครื่องบินก็ไม่ไหวแล้วครับ ฮอระเบิด บินออกฮอไปก่อน นะเขานี้ครับ เหมือนเขาจะบินตามเรามาด้วยครับ นั่นไง ตามเรามา คนที่ปล่อยซอมบี้หาเราเมื่อกี้ฮะ ตามเรามาด้วย นั่นไง นี่ปล่อยซอมบี้อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่น่าจะขึ้นมาได้ เพราะตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ เขาชัน ซอมบี้เกมนี้เสียงหลอนมากครับ น่ากลัว เอ้า วิ่งมาไม่เห็นเราซะงั้น โดนสอยนะฮะ โดนตุ๋ยตูดครับ <laughs> เป็นกล่องไปฮะ ซอมบี้เสียงหลอนมากๆฮะ นี่เล่นกลางคืนนี่ หลอนเลย ไม่รู้คืนนี้จะนอนหลับไหม
Chip terminal is almost ready.
วิ่ง มาแต่มองไม่เห็นเราซะงั้นนะฮะ เมื่อกี้นี้
The safe zone is collapsing.
อ้าว วงเข้าครับ ไปแล้วครับ รอไม่ได้แล้วครับ อันนี้วงแรงด้วย เลือดลดพวบๆเลย นะฮะ นี่ขึ้นหลังคาก่อน หันมา อ้าว อยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งครับ เอ้า โดนสไนป์ หลบตอน หลบเข้าไปในตึกครับ เอ้า เฮ้ย ทะลุกำแพงมาเฉย มายังไง โอ้โห นี่ครับ จุดที่ผมข้องใจครับ ว่ากระสุนมันทะลุกำแพงมาได้ยังไงนะครับ ใช้สไนป์ ไม่แน่ใจเป็นสไนป์ทองหรือเปล่า ที่มีแบบไอตัวกล้องจับความร้อน ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหรือว่าเขาอะไรนะฮะ อันนี้ก็ รู้สึกข้องใจพอสมควร เพราะเพราะหลบเข้าไปในบ้านแล้ว นะครับ เดี๋ยวตามดูให้นิดนึงครับ นี่วงสุดท้ายละ ว่าเขาจะไปถึงฝั่งฝันไหม คนที่เอาสไนยิงทะลุกำแพงมาโดนเรานะครับเมื่อสักครู่ คือแบบหลบเข้าไปตรงบันไดอะมันไม่มีประตูไม่มีช่องอะไรให้ยิงแล้วครับ มันยิงทะลุมาเฉยเลย นะครับ อันนี้เขาก็เติมเลือดก่อน นี่เป็น Trickster นะแบบแยกร่างได้ ตอนนี้เขาแยกร่างอยู่ โอ้โห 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 สเปรย์ สเปรย์โดนหมดทุกนัด นะครับ Trickster นี่รู้สึกว่าต้องเป็นพรีเมียมมั้งถึงจะได้นะครับ ก็สายเปย์นะครับ เปย์หนัก
Chip terminal is almost ready.
เขาก็ซุ่มครับ อีกตัวอยู่ในบ้านที่ผมโดดลงมาเมื่อสักครู่นี้แหละครับ นี่มีสไนเหมือนกัน แต่สไนเขายิงไม่ทะลุอะ <laughs> ตัวนี้ยิงทะลุได้ด้วย สุดยอดเลย กระสุนปริศนา นะครับ
The safe zone is collapsing.
ใครรู้ช่วยหาคำตอบให้ผมหน่อย ผมข้องใจเหลือเกินว่ามันมายังไงกระสุนมาสักครู่นี้ นะครับ สองนัด อีกนัดหนึ่งเข้าหัวเลยด้วย นะครับ หัวนี่หัวสั่นเลยโดนแบบพวกหัวสั่นลงไปเลยทีเดียว อ้าววงเปลี่ยนวงสุดท้ายแล้ว อ่าอ่าอ่าอ้าว Trickster เจอ Trickster ครับ เฮ้ย แยกร่างเหมือนกัน แยกร่าง อ้าว แต่คนนั้นยิงผิดร่าง จบไปครับ คนที่ยิงทะลุกำแพงก็ winner ไป ถูกใจก็กดไลค์ กด Subscribe กันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ กับเฮียเล่นเกม